Luna เป็นหมากตัวหนึ่งของตลาดคริปโตเลย ซึ่งวันนี้น่าสนใจมากเลยว่า Luna เป็นหมากยังไงนะครับ และเมื่อเอามาเทียบกับวัฏจักรของคริปโตตั้งแต่ปี 2018 ผลปรากฏว่า ตรงนี้น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปวิเคราะห์
คือ COIN New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้มีสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตลาดคริปโต เนื่องจากตอนนี้อยู่ในสภาวะความกลัวแบบสุดขีด ถ้าเกิดมีการวัดนะครับในเรื่องของอัตราความกลัวเนี่ย ตอนนี้ระดับคือ ระดับสูงเลยนะครับ คือ extreme fear ตรงนี้ อยู่อันดับที่ 8 ก็คือความกลัวนี่หล่นลงมาสูงสุด ทุกคนคิดนะครับว่าตอนนี้ ตลาดคริปโตเนี่ย ใจเนี่ยไปอยู่ตะตุ่มแล้วนะครับ กลัวแบบกลัวสุดขีดเลย กลัวแบบกลัวแบบบางคนนะครับฆ่าตัวตายไปเลย ออกจากวงการไปเลย นั่นแหละครับ เป็นเพราะว่าคุณ คิด เรื่องนี้เป็นแค่ในกรอบเท่านั้น ในกรอบที่คุณสามารถมองเห็นตัวเลขได้ คุณสามารถมองเห็นข้อมูลได้ เป็นหลายร้อยหลายพันมองข้อมูลสถานการณ์ สงครามโลก ไม่ใช่สงครามโลกนะ สงครามยูเครน นะครับ สงครามไต้หวันที่จะเกิดขึ้น มันไม่มีความหวัง นะครับ มันไม่มีความหวัง และมันมีข้อมูลหลายอย่างที่คุณจะเลือกเชื่อมันได้ คุณจะเลือกเชื่อมันได้ ผมต้องย้ำตรงนี้ คุณเลือกเชื่อมัน เลือกมันได้ นะครับ งั้น ข้อมูล อะไรที่มันอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตตอนนี้ คุณเชื่อมัน คุณเลือกเชื่อมันได้ แล้วคุณจะเลือกอะไรมากที่สุดคือสิ่งที่ ทุกคนยอมรับ ทุกคนมองเห็น สิ่งที่ ทุกคนอยากจะรู้สึก อยากจะเห็น แต่การลงทุนนะครับ ในโลกอะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่บนโลกนี้คุณต้องมีความเชื่อ ถ้าคุณปราศจากความเชื่อแล้ว คุณก็เหมือนกับ เมล็ดก้อนหนึ่งนะครับ ที่เติบโต บนปูน ไม่ได้เติบโตในดินที่อุดมสมบูรณ์ หรือเติบโตบนทรายนะครับ ที่แห้งแล้ง ตรงนี้เปรียบเสมือนว่าถ้าเกิดคุณ ปราศจากความเชื่อนะ หรือขาดความเชื่อในการลงทุนเนี่ย แสดงว่าคุณไม่ได้มั่นใจในสิ่งที่คุณลงทุนตั้งแต่แรก คุณมองว่าคุณมาแล้วก็ไป แต่คุณไม่ได้ลงทุน ซึ่ง การลงทุนกับมันนะครับ มันมีหลายองค์ประกอบ อาจจะเป็นเรื่องของเวลา การศึกษาความรู้ การใช้เงิน การจัดสรรเงิน โอ้ย มันมีเยอะแยะมากมายนะครับ ที่เป็นองค์ประกอบในการลงทุนของคุณ แต่คุณเลือก ที่จะเชื่อในสิ่งที่ข้อมูลเนี่ยพยายามนำเสนอให้คุณนะครับ ต่อสถานการณ์ตอนนั้น หรือสถานการณ์ตอนนี้ที่ทุกคนบอกว่า เฮ้ย ตลาดเนี่ย เป็นกะทิตลาดหมีสุดๆอะ คนกลัวสุดๆแล้วให้ค่าระดับ 8 เลย ไม่มีความหวัง แล้วยิ่งมีข่าวของ Luna หรือ Terra ไปอีกเนี่ย ทุกคนกลัว บอกคริปโตมีอย่างนี้ด้วยเหรอ คริปโตแบบไม่น่าเชื่อถือเลย แต่ผมจะบอกอย่างนี้นะครับว่า ไม่ว่าอะไรนะครับ เกิดขึ้น ตลาดคริปโต ทุกคนคิดว่ามันบีบโดยสถานการณ์ นะมันบีบโดยสถานการณ์คือใช้เรื่องสงคราม เรื่องของเฟด เรื่องของอะไรพวกนี้ในการบีบให้คุณเนี่ย หมด เขาเรียกความเชื่อในการลงทุน ใช้ข้อมูลต่างๆบีบนะครับ แต่ก็อย่าลืมว่าคริปโตอ่ะ มันจะเป็น แบบไหนก็ได้ มันจะออกมาแบบไหนก็ได้ เพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่ ทุกคนเชื่อ ทุกคนเชื่อมั่น นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณขาดตรงนี้ไปนะครับ รับรองนะ คุณจะเป็นนักลงทุนไม่ประสบความสำเร็จ คุณเป็นนักเทรดได้ คุณเป็นนักเทรดได้ แล้วก็มั่นใจในตลาดตอนนั้นว่าคุณสามารถจัดการมันได้ แต่พวกนี้มันเป็นวัฏจักรนะครับ เป็นวัฏจักร มีหลายคนเชื่อว่ามันเป็นสถานการณ์บีบให้ตลาดคริปโตเป็นอย่างนั้น เป็นอย่างนี้ แต่มันเป็นวัฏจักรที่คุณคิดนะครับ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆเนี่ย คุณก็เชื่อตามนั้น เชื่อในสิ่งที่คุณเห็น เชื่อในสิ่งที่คนบีบให้คุณเชื่อ เพราะคุณมองเห็นมันนี่ แต่ว่าในตลาดคริปโตนะมันเป็นมากกว่านั้น เอาแหละเราจะมาเข้าสู่ข้อมูลกันนะครับ บิว สิ่งที่อยากจะนำเสนอในวันนี้นะครับ ก็เรื่องของ Luna กับ Terra เมื่ออ่านข้อมูลเนี่ยคิดได้หลายแบบเลย เกี่ยวกับ Luna กับ Terra และผมเชื่อว่า Luna กับ Terra เนี่ยเป็นวัฏจักรตัวหนึ่ง นะครับ วัฏจักร ที่จะทำให้คริปโตเนี่ยกลับเข้ามาสู่ในสภาพที่ จากความกลัวกลายเป็นความโลภแบบสุดขีด เพราะว่า คนที่ควบคุมตลาดคริปโตก็คือคนที่มีเงินมากที่สุด คนที่เป็นเจ้าของตลาดจริงๆ มีเงินเม็ดเงินมหาศาลที่จะช่วยคุณ ที่จะทำให้ตลาดสินทรัพย์เนี่ยกลับมา ฉะนั้นตอนนี้นะครับ เขาก็พยายามที่จะควบคุมเต็มที่เลย แล้วทำให้คุณคิดว่าคุณต้องทิ้ง เงินไปตอนนี้คุณจะไม่ขาดทุน แต่เมื่อคุณคิดอย่างนี้คุณขาดทุนตั้งแต่แรกแล้ว ฉะนั้นมีข้อมูลอันหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมเอามาจากสยามบล็อกเชนนะครับ ก็มีคน วิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของ Bitcoin ผมต้องใช้เรื่องของ Bitcoin ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นภาพรวม แล้วจะเข้าไปหาเรื่องของ Luna อีกที ฉะนั้น ในข้อมูลตรงนี้น่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือว่า ตอนนี้ มีนักวิเคราะห์คนหนึ่งชื่อเควิน เซเวนสันนะครับ คนนี้เขาได้ เห็นนะครับทำให้ข้อมูลเราเห็นกระจ่างนะครับในช่วงปี 2018 ที่ราคาบิตคอยน์นะครับอยู่ที่ 3,000 ดอลลาร์ ก่อนที่จะฟื้นตัวมาแนวโน้ม ขาขึ้น ในภายหลัง นะครับ ดังนั้นเขาบอกกับสมาชิกประมาณ 68,900 คนว่า volume Bitcoin เนี่ยรายสัปดาห์บนเว็บเทรดเนี่ยของ Coinbase กำลังส่งสัญญาณให้เห็นนะครับว่าการกลับตัวมีนัยยะสำคัญ ในคำพูดของเขานะครับเขาก็คัดออกมา เขาบอกว่าสิ่งที่ดึงดูดสายตาของทุกคนในตอนนี้ก็คือ volume รายสัปดาห์ของ Coinbase และ volume รายสัปดาห์เหล่านี้ มีความเชื่อ ถืออย่างมาก ในการวิเคราะห์จุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของตลาดคริปโต เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อค้นพบจุดต่ำสุดและจุดสูงสุดของตลาดคริปโต เขาบอกว่าตลาดคริปโตเนี่ยเป็นตลาดกระทิงตอนช่วง 2017 มากที่สุด เพราะช่วงนั้น เป็นช่วงหลังจาก หลังจากการเกิด halving นะครับ ฉะนั้น volume เว็บเทรดของ Coinbase ได้ทำจุดสูงสุดนะครับ สีแดงก่อนที่ราคาจะร่วงจุดต่ำสุดที่ 6,000 ดอลลาร์ และทำจุดสูงสุดในปี 2018 ก่อนที่ราคาจะร่วงจุดต่ำสุดไปแถว 3,000 ลดครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ แต่ว่ารอบนี้ลดโหดกว่านะ จาก 70,000 นะครับ ลงต่ำกว่า 30,000 ทุกคนก็เลยกลัว ถ้าสังเกตนะครับ เรื่องเห็นว่า Coinbase เนี่ย มักจะมีวอลลุ่มเพิ่มขึ้นอย่างมาก ก่อนราคา Bitcoin จะค้นพบจุดต่ำสุด และปัจจุบัน วอลลุ่มนะครับ บนเว็บเทรด Coinbase เนี่ย ก็ได้เพิ่มสูงขึ้นระดับเดียวกัน ดังนั้นเขาบอกเลยนะครับว่าตอนนี้สภาวะนะครับ มันอยู่ในช่วงของตลาดหมีแบบลดลงต่ำที่สุดแล้ว แล้วบอกว่าตอนนี้สถานการณ์มันอ่านยาก บิตคอยน์ยังมีความผันผวนกับตลาดหุ้นอยู่นะครับ ที่ผันผวนเนี่ย เพราะว่าบิตคอยน์ยังเป็นอุตสาหกรรมที่ยังไม่ได้มีเม็ดเงินมากขนาดนั้น ผมหมายถึงว่าถ้าเกิดวัดแบบหน่วยต่อหน่วยนะครับ วัดแบบไซส์นะครับ มันก็เลยต้องใช้ในการลงทุนเนี่ย คือนักลงทุนเนี่ยเขาจะลงทุนไปมานะครับ ข้ามสินทรัพย์ ฉะนั้นพวกหุ้นเนี่ยก็เกี่ยวด้วยนะครับ ฉะนั้นหุ้นเนี่ยอาจจะ crash นะครับ หรืออาจจะมีปัญหาอาจจะมีการเทขายใหญ่ เขาบอกเนี่ย บิตคอยน์จะลงไปด้วย ซึ่งแนวรับนะครับ ประมาณ 22,000 ถึง 20,000 20,000 ถึง 22,000 เขาก็พูดเอาไว้นะครับ ก็เป็นไปได้ แต่ผมคิดว่าน่าจะประมาณ 25,000 ส่วนตัวผมนะ น่าจะเป็นราคาที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ แต่ก็เอาล่ะนะ มันก็มีอะไรผิดพลาดได้นะครับ แต่ว่ามันจะมีการลงอีกครั้งหนึ่งในช่วงกลางสัปดาห์นี้แหละนะครับ ก่อนวันที่ 20 พอดีมันมีข่าวนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ Luna วันนี้นะครับ ถ้าเกิดดูในหัวข้อของสยามบล็อกเชนเนี่ย ทุกคนจะแพนิคเลย ถ้าเกิดไม่ได้อ่านข้างใน คนนี้เขาชื่อว่าเรยันสุนะครับซุง อะไรไม่รู้อะนะครับเรียวสุซุงอะไรสักอย่างเนี่ย อ่านไม่ออกนะครับ อ่ะก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับมีผู้ใช้ทวิตนามหนึ่งเนี่ย เขาก็ได้ออกมาประจาน Luna บอกว่าเฮ้ย ตั้งแต่ก่อนที่ Luna จะเกิดเรื่องเนี่ย Luna ได้ ยื่นเอกสารขอปิดบริษัทนะครับ ก่อนที่จะมีการล่มสลาย Stablecoin กับ UST ภายหลังนะครับก็มีชื่อนะครับในเอกสารก็มีชื่อควอนโดฮวง CEO ของ Luna นะครับ ปรากฏอยู่ดูเหมือนว่าจะมีการแจ้งปิดบริษัท Terraform Lab นะครับในวันที่ 30 เมษายน ปัญหาก็คือว่าหากเอกสารนี้จริง แปลว่ามีกลโกงกันอยู่นะครับในบริษัทคือกะหอบเงินหนีไปที่ประเทศสิงคโปร์เพราะสิงคโปร์มันเขาเป็นมิตรกับคริปโตไง เกาหลีใต้มีกฎหมายที่เข้มงวดกว่า ตกลงมันเป็นจริงไหม ต้องตอบเลยว่า ไม่จริงนะครับมีคนเอาเอกสารไปแปลนะครับและได้ผลตรงนี้ว่านะครับ เอกสารที่ยื่นน่ะเป็นขอการจดทะเบียนบริษัทเท่านั้นมิใช่เอกสารในการแจ้งปิดบริษัทแต่อย่างใด นะครับ ก็ มีคนเอามาแปลนะครับเอกสารที่รั่วไหลตรงนั้นนะครับให้มันข้อความมันละเอียดขึ้นแต่คนเอามาโพสต์เนี่ยตั้งใจที่จะทำให้นักลงทุนเนี่ย เทขาย UST เพิ่มนะครับจากที่กลุ่มที่มันฮั้วกันอยู่แล้วอะ UST ทำการเทขาย เพื่อจะทำให้ ตลาดคริปโตตกอยู่ในสภาวะความกลัว นะครับแบบโดมิโน โอ้แบบ ข่าวจริงไม่จริงไม่รู้นะครับแต่เพียงแต่ ทำให้ทุกคนกลัวและขาย UST ทิ้งไป เอาแหละในขณะนี้นะครับทางโดควอนเขาก็แก้ทางแล้วในเมื่อมติไม่เอกฉันท์เอามันเลย ทั้ง2เวอร์ชัน Luna Classic กับ Luna นะครับซึ่ง Luna Classic เนี่ยน่าจะเป็น Luna ที่เราถืออยู่ ก็ให้กลายเป็นเหรียญมีมเลยแล้วก็ผูกกับ UST ไปนะครับส่วน Luna ดั้งเดิมก็ เพิ่มอัลกอริทึมใหม่นะครับเปลี่ยน ไอ้ node อะไรในบล็อกเชนใหม่อ่ะเราก็ต้องว่ากันอีกทีเพราะว่ามันจะมีการประชุมกันวันที่18นะครับเราก็มีการ เอาออกมาใช้วันที่27ซึ่งตรงนี้น่าจะมีการเล่นข่าวก่อนวันที่27นะครับ27เดือนนี้นะครับ ก็ต้องดูกัน ต้องแก้ทางให้เร็วที่สุด แก้ข่าวให้เร็วที่สุด แต่ก็ต้องขึ้นว่าอยู่กับว่า จะเป็นยังไงบ้าง ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมองนะครับคือ ราคาบิตคอยน์โดยรวมตกที่สุดเท่าไหร่ coming soon เร็วๆนี้วันสองวันนี้จะร่วงอีก นะครับหรือในสัปดาห์นี้จะร่วงอย่างมากเลย แล้วอันนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่แหกตาคนทั้งโลกนะครับคนคิดว่า หมดหวังแล้วไม่มีหวัง บิตคอยน์ไปต่อไม่ได้ Luna ก็เป็นแค่เศษเงินตัวหนึ่งก็ใช่เศษเงินตัวหนึ่งนะครับแต่คุณลองคิดดูว่าเศษเงินตัวหนึ่ง ถ้ามันปั่นไปได้จริงใกล้เคียงกับ1ดอลลาร์10บาท20บาท27บาทที่ Dogecoin เคยทำได้ แล้วทำไม เขาจะทำกับ Luna ไม่ได้ล่ะ และเมื่อตลาดเกิดขึ้นกับ Luna แบบนี้ นะครับคือมีการปั่นขึ้นไปจนคน เฮ้สรรเสริญเยินยอว่า Luna เปรียบเสมือนฟีนิกซ์นะครับที่ ตายไปแล้วแล้วฟื้นมาแบบ ไหนเราไม่รู้นะ เป็นแบบมีมอ่ะ แต่มันปั่นขึ้นไปได้แล้วให้ผลตอบแทนของคนอ่ะมากพอสมควร ฉะนั้นคนเขาก็บอกว่าเฮ้ย แล้ว Luna เนี่ยจะมี เงินเนี่ยไปให้กับคนที่ถือ Luna หรอ ผมบอกเลยนะครับมีนะครับ มีโดยอะไรนะครับ โดยการถือสินทรัพย์นั่นแหละ เขาจะอาจจะมีการซื้อสินทรัพย์เพิ่มบางตัวแล้วก็ถือสินทรัพย์เพิ่มบางตัว ในระหว่าง การที่ต้องปั่น Luna ขึ้นไป นะครับ ก็เหมือนกับอีลอน มัสก์นั่นแหละนะครับใช้ Twitter นะครับในการปั่น Twitter เพื่อมาซื้อ Dogecoin แล้วจาก Dogecoin นะครับก็ไปในโฟกี้หรืออาจจะชิบะก็ได้ รูปแบบนี้ไม่ยากนะครับ แล้วเขาจะมีเงินหมุนพอที่จะปะอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ ถึงแม้ว่าจะไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับ แต่ถ้าเกิดเรียกศรัทธาสำหรับสาวก Luna คนก็จะลืมเอง Luna ให้เงินขนาดนั้น นะครับแต่เขาก็ต้องมีวิธีในการเล่น นะครับดังนั้นเขาก็ต้องเล่นนะครับ ในส่วนหลายๆส่วน นะครับ ในตัวสินทรัพย์ อยู่ที่ว่า Bitcoin เนี่ยตอนนี้จะลงเท่าไหร่ นะครับเขาจะเข้าไปช้อน นะ หรือว่าอาจจะ Ethereum ก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นสินทรัพย์ตัวอื่นก็ได้ที่เมื่อราคาขึ้นมาเนี่ย เขาก็จะได้เอาเงินนะครับส่วนนี้ ไปหมุน คุณเห็นว่าเรื่องนี้เป็นการหลอกลวงนะครับแต่ถ้าเกิดคุณทำธุรกิจอ่ะ คุณก็จะรู้เองนะครับว่า เรื่องเงินหมุนเนี่ย cash flow สำคัญมากๆและการบริหารสินทรัพย์ก็สำคัญมากๆถ้าเกิดเป็นเจ้าของกิจการก็จะเข้าใจ นะครับ ฉะนั้น Luna ทำแน่ ปั่นแน่นะครับ ไม่มีวันตายหรอก นะครับ มันมีคนพร้อม ดันไปด้วยนะครับ เราก็พร้อมถีบส่งไปด้วย แต่ไอถีบส่งก็มี แต่ไอคนพร้อมดันเนี่ย ถ้าเกิด Luna มาราคาดีดีก็บ้าจี้ตาม ฉะนั้น ถามว่าถือ Luna มีความเสี่ยงไหมนะครับ ที่คุณจะถอนออกไม่ได้ มี เหรียญมีมผมเคยซื้อ ผมรู้ ว่าผมกว่าจะขายได้ใช้เวลา 3 วัน ราคาร่วงไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเหรียญอื่นด้วยในของไทยนะ อะไรพวกนี้ผมไม่อยากพูดละ แค่นั้นแหละนะครับ จบแค่นั้น แต่เอาเป็นว่าใครถือ รวยตามที่คุณคาดไหม ไม่มีทาง แต่ใครถือได้เงินมากไหม มีทาง ผมพูดประมาณนี้ โอเคนะสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทางนะครับ และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับ ทักเข้ามาที่เพจได้เลย เดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ QR Code ให้ และย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงผู้ที่ลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน เรามีกลุ่ม Cryptocurrency แล้วมีกลุ่ม Luna ด้วยนะ ทักมาที่เพจนะครับ เรามี การบริการอันหนึ่งนะครับ เป็นการบริการเกี่ยวกับเรื่องของ ค่าคอมมิชชั่นโฆษณานะครับ ร้านค้าไหนนะครับ มีหน้าร้านแล้วอยากเอา รายได้ตรงนี้นะครับ มาเสริมเนี่ย คุณก็สามารถเอาไฟล์วิดีโออะไรต่างๆ มาโฆษณาหน้าทีวีหน้าร้านของคุณได้ แล้วคุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น ฉะนั้นการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แม้แต่ Luna เอง Bitcoin เอยนะครับ ทุกอย่าง แต่ว่า ความเสี่ยงเหล่านี้นะครับ ถ้าเธอจะทำให้น้อยลงเนี่ย คุณต้องศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง และผมก็หวังว่า Luna จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี
He's been playing around the cave.
Yeah.
Yeah, pipe it around.
Okay, and just measure how long
The diameter.
The diameter.
How round it is.
All right, okay, I'll do that now.
Thanks, I'll wait.
All right.
Thanks.